โอ้ยังเคยดับชื่อ โอ้เคยมืออะไรเลย
เคยเคย ตอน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 ถอยถอย
ครับ
เร็วนั้น
ฮะ
เร็วนั้น
รอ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 
เลย
เอาเร็วนั้น
รอชง นี่ให้ปต้นเมื่อกี้มันลากจ้องลากแม่จ้องตามมือ
ลองโตลองโตลองโต
ครับมาดูผลงานครับพายุฤดูร้อนเข้านะครับ นี่ครับ หมดที่อยู่เลยครับ หักนะครับหักเลยครับไม่ใช่ต้นน้อยๆนะครับ
เราจะ เลยไม่ทำหน้าเว้ย
ต้นใหญ่มากเลยนะครับหัก
เดิมมาทำให้ดี
เดินมาครับเดิมนี่
ประมาณสองโอหลายปีแล้วครับ อันนี้หัก
ครับ นี่อันนี้ช่องอะไรครับช่องคลอด
ครับ
โอ้โหเดิมเลย
ล้มแล้วเหรอครับ
โอ้ มันธรรมดาเลยมันธรรมดาเหรอเต้กูดิ
แต่ย้อนมาที่เหลือจะรถได้ไหม
โรยมาเยอะมากเลยครับวันนี้ครับ
นี่เป็นมันหน่วยเลยมันที่
มาดู
ผมที่เราเจออันเตร
หมด หมดที่อยู่เลย ไม่ไม่มีที่อยู่ทีนี้
ไม่มีที่อยู่เลยทีนี้
โอ้เลวห้าห้าเสาตราเลย
เจ้าน่าจะเข้าเนี้ยที่เราจะเข้ากันที่ไหน
นี่ครับ มากันหลายคนครับทีมงานครัวเถื่อนนี่ เดี๋ยวพาขับเข้าไปดูข้างในหมู่บ้านนะครับว่าเป็นยังไงครับ พามาชมบรรยากาศหลังพายุฤดูร้อนเข้านะครับ
อายุหลายร้อยปี
เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ
ดันไปจนแก
ต้นไม้หักไป
เจ๊อะไรอะไรอะไร
หลายต้นอยู่ครับ
ใจเลยใจเลย
หนุ่มจนดีครับเหมือนเดิมครับห้าศูนย์ห้าศูนย์ดีครับทีมงานเสียสมมานะครับ นะครับมาดูหลังพายุเข้านะครับพายุฤดูร้อนเข้าเมื่อเย็นนะครับ ก็ หนักเอาการอยู่นะครับก็
ใส่ใช่แน่มาใส่
ใส่ตัว
เราไม่
ก็นอกบ่อทุกแน่เลย
ยายยายตัวเต้หน่อย
เรานุกี้ ลำชื่อกระทาง ก็มาช่วยกันนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนครับ บรรยากาศหลังพายุฤดูร้อนเข้านะครับ เมื่อช่วงประมาณ ค่ำๆนะครับหัวค่ำนะครับประมาณทุ่มกว่าๆนะครับ สนับสนุนโดยจอห์นเดีย ห้าศูนย์ห้าศูนย์ดีนะครับนะ
ผู้ชายบอล
ไม่เชื่อตู้ช้างไม่เชื่อ ครับ นะครับ
ทำมาเนี่ยทำมาเนี่ยโอ้โอ้โอ้
ตื้อตื้อมวยแน่มวยแน่ โอ้โหครับ
โอ้อะไร
หักหมดเลยครับต้นมะม่วงก็เดิมสบายไปทมนู้
โอ้
นี่ครับ ครับมะม่วงเยอะมากเลยครับ
โอ้ยยูจูมาเนี่ยเฮ้ยยูจูมาเนี่ย
นะครับ ก็ หนัก สายสเลยนี่สายเน็ตโบ
ใส่เน็ตใส่เน็ต ใส่ไม่ได้
เนี่ยก็หนักอยู่นะครับ โอ้บะเจริญมีเลยมือหนุ่มโครนู เนี่ยครับ เป็น เป็นยุ้งเก็บข้าวนะครับ ที่โดน พายุฤดูร้อนเข้าเมื่อคืนนะครับประมาณ ประมาณ สามทุ่มครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับบรรยากาศ ช่วงเช้านะครับว่าเป็นไงบ้างครับ เจริญเจริญ
ត្រូវនៅ
สปู
នៅពួកនៅស្រូវទាំងអស់ទេបាន ស្រូវបីបួនតាន់ហើយ
สดอ๋อ อ๋อ
នេះដេញដល់វិញ ទៀបឆ្នាំនេះไปដាក់បត់ពុកទីនេះនៅបីរបាយនេះឆ្នាំនេះវាមិនបានស្រូវណា
บ้าน
លក់មាត់ខ្លះហើយអាក៏ជួងហាថ្មីណា
นี่ครับ ตอนนี้อยู่ที่ซอยครัวเถื่อนครับวันนี้ ดู นี่ก็ จาก ที่ยุ้งข้าวนะครับหลุดมามาลงอยู่ที่บ้านตานะบ้านตาเนานะครับ <coughs> ก็สภาพที่เห็นก็จะประมาณนี้ครับ อยู่ติดกับสำนักงานครัวเถื่อนเลยนะครับเมื่อวาน วิ่งกันกระจายเลยครับ ที่ฟังทีมงานพูดมานะครับ ถ่ายรูปนะวัดขมเมาเลย <laughs>
ตอนนั้นเบลอเลยซุ่มมัน
ถ้าไม่เจอของเขาหล่นมาใส่ก็ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรหรอก ที่ของเขาหล่นมาใส่
ครับประมาณนี้นะครับ
ไม่รู้ของใครแต่ของใครเนาะ
ยังเรียกค่าไถ่ให้หมด
ของตนุษย์บ้างมั้งนี่
ยังเรียกค่าไถ่ให้หมดเลย
ของตนุษย์บ้างมั้งนี่
ไม่แน่หรอกคนขนาดเขาพิจิตรยังถึงนู่นบ้านอนุนู่น
นี่ครับหล่นนะแต่โชคดีนะครับที่ ไม่มีใครเป็นไรนะครับ โอ้ นี่นะครับ ไม่รู้ไม้อะไรต่ออะไรครับลอยมา
อะไรบางที
นี่ก็เป็นต้นมะขามเทศนะครับ มีแต่ต้นใหญ่ๆเลยนะครับ ที่ล้ม ที่โดนเมื่อคืนนะครับนะครับบรรยากาศ รอบ